พี่น้องเกษตรกรที่รักทั่วประเทศครับณวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับที่บ้านหัวอ่างนพ ตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ นะครับซึ่งคุณพ่อคำตันได้ รับโอกาสดีๆกับผลิตภัณฑ์วัคซีนพืช
ดีดีไหม
นะครับอีเดเซอร์วันพาดเวแล้วคุณพ่อได้เอามาใส่อยู่
มาแม่ยาย
สามเทือเนาะพอ
สามเทียสามเทีย
ฉีดพ่นสามเทือยางต้นนี้จักปีแล้วบ่ไหลครับพอ
มัน
ไปงานกับไป
มันเนี่ยละมันสองปีกว่าแล้วดิ
ถ่ายวิดีโอไหมเจ้าเจ้า
สองปีกว่าแล้วมันบ่เคยได้แล้วก็ได้เอามาบ่มไว้สามเทือนะครับณมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเฮามาลองเบิ่งเพื่อให้พ่อได้สบายใจในการได้เอาวัคซีนพืชเข้าสู่สวนนะครับขออนุญาตให้เบิ่งนะครับนี่คือมาเปิดหลังจากที่ ได้บ่มไว้ครบสามเทือแล้วนะครับ
ปุ่นไหลแล้วเสียดายยางวะหนึ่งเสียดายน้ำยาง
ใครเอาทั้งนี้ไปน้ำเน่น
ถ่ายเอาทั้งนี้ไปน้ำแน่เอา เบิ่งเอาสังเกตเอาพัน ผู้จัดการเตี้ยนะครับผู้ดูแลพื้นที่จังหวัด สุรินทร์
อืมเบิ่งว่าไหลแล้ว
นะครับ เบิ่งไหลนะครับและอีกต้นหนึ่งนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ
โอ้ยไหลแล้วนั่น เสียดายเสียดายน้ำยางเอาเอาโผมาใส่
เปลืองเงินซื้อลวดบ่พี่เตี้ยหรือจังได
เอาลิ้นมาตอกเอาลิ้น
เปลืองเงินซื้อลวด
ครับดิ้นเพิ่นกับบ่ใส่ได้นี่
มาตอก
ลิ้นก็หาย
เสียดายนี่
<laughs> นะครับนี่ครับ
หายว่าสู
ตัวแทนนะครับคุณพ่อคำตันนะครับทางอำเภอพนมดงรักนะครับซึ่งเริ่มต้น ด้วยสวนของเจ้าของเอง นะครับแล้วก็ผมขอเปิดโอกาสให้ครับพี่น้องทางสุรินทร์บ้านเฮานะครับรักษาเอามันเป็นวัคซีนพืชบ่แมนยาเร่งบ่แมนสารเร่งเป็นวิธีการรักษาวิธีเดียวที่จะเอาสวนยางเฮาขึ้นได้
นี่นี่นี่
นะครับ
นี่ก็เจ้าของสวนเหมือนกันนี่คนหนึงนี่
แล้วก็ นี่ก็เจ้าของสวนคือกัน
อันนี้คนถือเงิน
โอ้ผู้ดูแลผู้ดูแลสวนอันนี้ผู้กรีด
ฉีดยาบ่มไว้
อ่าฉีดยาบ่มไว้สองสามเทือแล้วก็หลังจากที่มันไหลแล้วนะครับมันก็สิไหลอยู่ตลอด
สามเทีย
ได้ขึ้นแล้วเนาะพอเนาะอย่างเนาะ
คือจะได้ขึ้นเลย
เออได้ขึ้นแล้วล่ะอ้าวฝากไว้เป็นความตั้งใจกันแล้วกันขอบคุณครับขอบคุณครับทุกท่านละ
มื้ออื่นเนี่ย